อ๋อ
ไปทางเดียว
เวียนหัวไหม
ทางเกียนนี่บอก เจอกันตลอดเนาะ
ไปทางเกียร์ไปทาง
ไปดอกเจอไปปานของส้มตำ ผมพอแกบอกว่าพี่กินยากกลัวถ้าเรากินได้
น้องอ้อน น้องอ้อนนั่งข้างหน้า
ด้วยไม่ได้
น้องปันคนเท่ น้องปันเท่เลยเด้อ
ท้องฟ้า
สวัสดีค่ะน้องแนน ครีมกันแดดหน้าหมดแล้วใช้ดีมากโอ้ขอบคุณนะคะวันนี้ทางแพคเกจจิ้งเขาส่งแบบมาให้ดูว่า ผลิตกล่องถึงไหนแล้ว สวัสดีค่ะ เสียงดังไม่ได้อายเขา เพราะว่า พี่สองคนเขาเพิ่งย้ายมาเขายังไม่ชินกับความแบบ ความแบบนี้ของเรา เมื่อวานอดเจอเลยเมื่อวานก็อยู่วัดสารลอยเห็นพี่จิ๊บบอกว่าเพิ่งออกไปสวนกันแป๊บเดียวเอง รถคือโยกดีแท้ อย่างอื่นโยกดีกว่า สวัสดีค่ะพี่สายสวัสดีค่ะ
อ๋อนี่บอกว่านี่บอกครับน้องออน มันเป็นสอดใส่นี่ครับ
อย่าฉกใช่เหรอ
ถ้าเขาเลี้ยวซ้าย
ถ้าเฮาเลี้ยวซ้าย ทางโรงเรียน มีรัง
อ๋อ
อันนี้โรงเรียนไปค่ะสวนสัตว์ค่ะ
อ๋อ
สัตว์มทส
ใช่เนี่ยเหมือนเราเคย
มทส
ใช่
มาไอเนี่ย
คันจมูก
บวรราชสีมาพุทธอโศกเนี่ย เป็นแบบ ขายสมุนไพรอะไรสักอย่าง
อุ้ยท้องร้อง จัดคิ
บอก
เนี่ยมันจะอยู่เพราะว่าถามว่ามาจาก
วรุ่น 02 หน่อยพี่ปัน
โอ้เข้ากรุงเทพไปทางนี้
สวนสัตว์
ใช่
ก็ได้ต้นนี้เอามาทางนี้
ใช่
มีคน
วังน้ำ
สละแล้วหนึ่ง
เอา
แต่พี่ไปออกเส้น 24ง่ายกว่าอันนี้มันเข้าใน
ที่นะคะเพราะว่า เหตุสุดวิสัย
เมืองอีก
แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้รับเพิ่มอาจจะไปแค่29คน
รอบเมืองอีก
แต่เสื้อทำมาแล้วอะเสียดายมากๆเลยพี่ภูสละสิทธิ์ ตอนนี้เป็นสาว เราต้องอยู่กับสถานการณ์ <laughs> ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าแบบ วันนี้ไปไหนถ้าวันนี้ไปทำงานก็จะเป็นลุคประมาณนี้วันไหนไปข้างนอกก็จะเป็นอีกลุคหนึ่ง โหย ทำไมล่ะ คัดจมูกอะ เรา meeting รอบสอง พี่บัตรไปไหน <laughs> บัตรซบจริงๆ เราไปหาข้าวกินนะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรนะ น้องอู น้องอูใช่ไหม รอบสองจัดที่ไหน เดี๋ยวดูก่อนนะคะ แล้วแต่สภาพอากาศนะตอนนั้น อาจจะช่วงหน้าร้อนก็อาจจะไปจัดทะเล ถ้าช่วงหน้าหนาวอาจจะไปแถวภาคเหนือ อะไรอย่างงี้ ภาษีบัตรทะเล สบายดี สบายดีค่ะ เมื่อวานมิลันกลับกี่โมง มิลันกลับตี 5ค่ะ ตี 5วันนี้ ไปถึงก็ทำงานเลย น้องน่าจะแบบปวดฟันอะที่น้องปวดหัวทุกวันน่ะ เพราะว่าเหมือนเหล็กมันหลุดออกจากแบล็กเก็ต แล้วมันก็ดันเหล็กขึ้นไปอีกอะแล้วนางก็บ่นปวดหัวจังเลยปวดหัวปวดหัว คือจริงๆเราอาจจะปวดฟันนั่นแหละค่ะเลยทำให้แบบปวดหัว ก็เลยเมื่อวานก็พาไปคลินิกฟันแล้วก็ ไปเอาเหล็ก ขึ้นใหม่ นครนายกมีสถานที่แนะนำไหมคะ แถวบ้านเมืองจีแถวไหนอ่ะ แถวไหนเนาะ
นี่หรือเปล่า
หาแนวกินไกลมากเลยเรา
จีเบล
เมื่อไหร่จะได้เอาเหล็กออก โอ้โห ถ้าไปตรงเวลาทุกเดือนนะอาจจะได้เอาออกเร็วค่ะ
นี่เรียกว่าด่านเกมเหรอ
แต่อันเนี้ยนาง
ตำบลเหรอ
แถวๆนี้นะหรือเปล่า
แบบเบี้ยวนัดมาหลายเดือนแล้วอะ
อำเภอในเมือง
รอบสองจัดหัวหิน เอางั้นเหรอคะ
ไปได้
ไปแถวบ้านพี่นักวิ่งจะมีคนไปไหมเนาะ อุดรครับ ถ้ามีแหล่งที่แบบมีแหล่ง มีที่พัก
ทำไมเงียบจังด่านเกมอันนี้คือในเมืองนะเดือนยัง
บรรจุคนได้เยอะๆก็อยากจะไป
ตำบล
อ๋อ
คือ meeting คือต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะเพราะว่า
จะเดินอยู่นี่นี่ ถึงว่าตำบล
มันไม่ได้มีทีมงาน support ที่จะต้องแบบ
จะเดินอยู่ ว้าว
จัดเตรียมทุกอย่างแค่เราไปเป็นแขกอะไรเงี้ยไม่ได้ เราจะต้องไปแบบครอบครัว จะต้องไปช่วยกัน ทุกอย่างที่แบบหยิบจับได้ช่วยกันได้ช่วย
ตรงนั้นไหมตรงรถเขาออกมาหรือเปล่า
น่าจะ
มันอาจจะแบบ ไม่ได้สบายอย่างที่คิดอะไรเงี้ย นึกถึงเข้าค่ายลูกเสือไปก่อไฟอะไรงี้เอานะคะ ประมาณนั้น
นี่แหละ
โอ้พี่กรณ์
โอ้ยพี่กรณ์มาร้านนี้อีหลี
เออพี่กรณ์คงออกมาตั้งไกลยังจะมาเจออีก
ว่ามันก็เอาเงินให้อยู่ดิ
ถึงร้านส้มตำแล้ว
เฮ็ดจังไดวะมาเจอกันเหมือนเดิม พี่กรณ์ก็เอาเงินให้500พากันไปกินกันได้อมันมา
มาตั้งไกล
ตั้งแต่มา
อากาศ
ลงไป
เจอกัน
ดีขึ้นอยู่กับฤดูด้วยไหม
แล้วมาสิหัวเราะ
ถ้าฤดูแบบ อากาศเย็นก็น่าจะบรรยากาศดี ไม่คุ้นเลย ไม่คุ้นเลยค่ะ ไม่คุ้น ไม่คุ้น ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลย
อ้าวแล้วเจ้าอ้อนไม่มาเหรอเอ้ยไม่ใช่ เจ้านัดไม่มาเหรอ
เดี๋ยวตามมาค่ะ ค่ะ <laughs>
พี่กรณ์สปอนเซอร์นะครับ
พี่นึกจะสมทบได้นะ
กี่คน
ไปกินไก่แท้ไกลไกล
สี่ห้าหกเจ็ด
เกือบถึง
แปดเก้าเก้าคน
แยกโชคชัยอ่ะ
ครับ
เก้าคน
ถ้าแบบทุกคนถ้ามันเป็นร้านเพิงๆแบบนี้มันแซ่บมากเลยนะตอนนั้นอะไปชลบุรีนะ
ตำถาดปูปลาร้าลาว
ไปกินร้านหรูๆนะ ยังไม่แซ่บเท่าร้านข้างทางแล้วแบบเป็นเพิงสังกะสีอ่ะ คือมันอร่อยมากเลยนะทุกคน มันแบบได้อรรถรส
ข้าวโพดไหมคะ
ได้ค่ะ
ข้าวโพดไม่เผ็ดเนาะ
อันนี้เมนูอะไรเด็ดไก่บอกนี่
มันมีอะไรเด้ง
ตำถาดนะคะ
ไก่สัก
ร้านตำถาดเราต้องกินตำถาด
ใช่ตำถาดปูปลาร้า
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ไก่ทอดน้ำปลาก็
เอาไก่ใด
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ไก่ย่างไหม
สักสามชุด
สองก่อนไหม
สองก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่ม
เอาสองกันก็ได้
เอ้ยตำถาดสองไหมเอ้ยแต่ฝั่งนู้นเขาไม่กินเผ็ดกัน
ใช่ใช่ด่านเกวียน อะไรเหรอ
อ๋อ
ตำไทยไหม นี่น้องกวางกินตำไทยขอตำไทยน้องกวาง
ใช่ เอาตำไทยหรือตำ
มันเอ้ยหนูกินไอ้นี่ได้
ข้าวโพด
กินปลาร้าได้
กินได้
ก็เห็นมันแล้วตำไทย
ไม่แต่กินไม่เผ็ด
วันนั้น
กินไม่ได้เป็นช่วง
กินไม่เผ็ด
<laughs> มันกินไม่ได้เป็นช่วง
วาง
ช่วงนี้กินได้แล้ว
พี่ตำซั่ว
ช่วงนี้กินได้
พี่ตำซั่วชอบตำซั่วเผ็ด
โหเน้นเผ็ดด้วยนะ
เผ็ดไหนเผ็ดไหนเผ็ดเผ็ด
เผ็ดเลย
เผ็ดแบบตายไม่เอาเรื่อง
อืม
อันนี้เขาบอกว่าพริก7 เม็ดเปล่า เออเออช่างมันเถอะ เอา ปูปลาร้าไง
เอาข้อหมูน้ำหน่อยวะ ข้อหมูด้วยได้ไหม
ได้ได้เลยเอาเลยสั่งเลย
คอหมูย่าง เอาตับหวาน
มีปลาร้าไปแล้ว
ตับหวานให้ข้าเจ้าด้วย
เอาน้ำตก เอาตับหวาน
ตับหวานหนึ่งเนาะ
มีปลามันอยู่นี่
ค่ะ อุ้ย
ปลาเผาอยู่
โอ้ย
ขออนุญาตนั่งข้างแฟน
ทุย แฟนคนอื่นเขา
เดี๋ยวมีพี่นัทกับพี่ตา
อันนี้นัดมันมาใช่ไหม
นะ
นัดหวังมาใช่ไหม
ไม่
ก็บังเอิญเลยเนาะเห็นไหมเราเป็นป้าตา
โค้กเนาะ มีใครกินโค้ก
เอาปูปลาร้า
ตำถาดนี่ไงไปแล้ว
อ๋ออันนี้มันเป็นตำถาดเหรอ
ตำถาดใช่ค่ะ
เอาปูปลาร้าแยกเนาะ
ไม่เผ็ด เผ็ดน้อย
ไม่เผ็ดเนาะ
เผ็ดน้อยค่ะ
ไม่เผ็ดเลย
โอ้โห
ข้าวเหนียวใครเอาข้าวเหนียว
เอาข้าวสวย
ไหนเขาเป็นอะไร
ข้าวเหนียวเหมือนกัน
พี่ก็เอาข้าวเหนียว
ผมว่าเอาข้าวเหนียวไหม
อ้าวปันเอาข้าวสวยเอ้ยหนูเอาข้าวสวย
อ๋อเดี๋ยว
อ๋อข้าวสวยครับ ข้าวสวย
เหนียวสี่
เหนียวสามเหนียวสี่น้องนัทเอาข้าวอะไรน้องนัท
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเหนียวห้า
หนึ่งสองสามสี่
สี่
ห้าก็ได้
ห้าสวยน้องนัทสวยหมด
สวยหนึ่งโถ
สวยหนูว่าสวยสุดเลยพี่
สวยหนึ่งโถ
เอาไม่ เอาหมายถึงข้าวเนาะ
เอาอะไรไม่เผ็ดไหมพี่ดาว
ใช่ มันมีสายบัวไหม
ข้าวโพด
อ๋อ
ตาม
ช่วง
พี่ดาวชอบ
สายบัว
นี้
สายบัว
ช่วงนี้
ไม่ฮิตข้าวโพดแล้วเหรอ
เออไม่
เมื่อวานยังไม่เอียงเลยข้าวโพดดาว
ไม่มีพี่ดาว
เมื่อวานยังไม่เอียงเลยข้าวโพด
เอ๊ะ บอก็มีเหรอ
ไม่เห็นพี่ดาว
เอาตาม ข้าวโพดก็ได้
ตามข้าวโพดเนาะ
รอข้าว
โพด
ข้าวโพดกุ้ง
ก่อนแล้ว
กุ้ง
สดไหม
ก็จะแยกย้าย
สดค่ะ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
กิน
เลย
อะไรอีกไหม
กับข้าวอะไรช่วยน้อยไก่ย่าง
เออ
ตับหวานน้ำตก
มอสเปิดพัดลม
อะไรอีกยังไง
อะไรอีก
สั่งลาบหมูไหมเนาะ
ได้
เนาะ
ไป อุ้ย
มีอะไรอีก
ทำไมอยากกินหมี่
มีบ่
เอาหมี่โคราชเอาใหญ่
อ่ะ
หมี่ผัดหมี่โคราช
ก็ได้ ใหญ่หนึ่ง โอเคไป
เอาอายุก่อนส่วนใหญ่คนไม่ค่อยถามหาอายุ
เอา
70 ครับ
สั่ง
70 เพราะคุณหาสมันเกิดกับพศ
แมวที่เลี้ยงมีกี่ตัว
นี่ขยับมามันจะได้
ห้า
ห้าเหรอ
ตรงคนกันพอดี
ฝันเห็นแมว2 วันติดอาทิตย์ที่แล้วฝันว่ามีสี่ตัว
กวางขยับมามันจะได้ตรงคน
เออ
ห้าตัว
กันพอดี
ไม่ฝันไง
อ๋อในฝัน
เอ๊ะตรงหรือ
แมวเฉยๆแมวเลี้ยงเหรอ
ตรงกับอะไร
ฝันว่าขึ้นมาห้องแม่งเจออยู่สี่ตัวเป็นครอบครัว
เออ
พี่ต้องนั่งคอม
แล้วแต่นั่งคอมเก้าอี้
พี่ต้องนั่งคอมนะ
นั่งคอมจริงเหรอ จริงๆเรื่องไฟงานไม่หาย
เดี๋ยวเตยไปหามาเลยเนี่ยอยู่เพิงอยู่แถวด่านเกวียนน้องเตย
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวไปซื้อ
หรือว่าเราควรจะเปลี่ยนไปใช้โน้ตบุ๊กถาวรเลยดีวะ จะได้ไม่ต้องใช้แฟลชไดรฟ์
ผัดหมี่โคราช ใช่แล้ว
ออเดิร์ฟเดี๋ยวเราออจาน
ตัดกำลังอ่ะ
เราจะพูดอันนี้เรียกว่า
ว่าที่บ้าน
เป็นขนมถ้วย
หนมถ้วย
ห่อนมถ้วย
เอาหนมถ้วย
เอาไปกินตอนข้างหลังเนาะ
ไปกินกับ
พี่เบลเอาหนมถ้วย
ที่จริงมันต้องมีในร้านไอ้ค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือ
พรุ่งนี้ใครจะ
กินก่อนเลยเหรอหนมถ้วย
ไปกรุงเทพเด้อตี 5
เราหัดทำตัวเป็นประโยชน์หน่อย
มันถึงไปกรม
บอกเลย บอกน้องลี่ใครจะไปกรุงเทพด้วยพรุ่งนี้ตี 5
หนมถ้วย นี่เด็กเสิร์ฟอันนี้เด็กเสิร์ฟที่ร้านนะคะ
ลี่บอกว่าตี 5
ไปเช้าเย็นกลับ
ครับไปกลับเลย
ใช่เช้าเย็นกลับ
โอ
ไม่ไปห้รอก
หนมถ้วย เอามือจกเอา
เขาไม่ได้เป็นนอน ไม่ได้ไปนอนครับ
ที่จริงน่าจะขอวันนี้วันเดินทางนะ
30 31ด้วยไปนอนกรุงเทพ มี
น่าจะขอวันนี้เดินทางเว้ย
แถวบ้านเลย มาเยอะค่ะวันนี้2 4 6 8 9
ไปหวยไง แปดสิบเก้า
ประชุมที่ไหน
พี่บิง พี่บิงกลับไทยหรือยัง
ไป
9 เหรอ
ชั้นเก้าก็ได้กินเขาอยู่อ๋อย่อเรา
ออกรถเอนัดพอดีเลย
ไอ้ฟูข้างในที่พาไปเรียน
เขาจะเลี้ยงไหม
งวดที่แล้วไง 50อ่ะ
กลัวไม่ได้เลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยงค่ะเลี้ยงอยู่หรอก
ไม่เออไม่รถไอ้นัด50ด้วยไง
ข้าวประชุม ข้าวประชุม
มันไม่อั้นเหรอ
แยกกระโทก ปันไม่รู้จัก
ยังจะมาจ่ายครึ่งหนึ่ง
กวางไม่รู้จักจริงๆนะอยู่นานแล้วแต่ไม่เข้าใจหรอกว่าตรงไหนอะแยกกระโทกคือตรงไหนพี่เบล
เออ โอ้ แยกกระโทกก็ตรงไปเจอแยกไฟแดงใหญ่ไง ที่เลี้ยวซ้ายไปหนองบุญมากเลี้ยวขวาไป
แยกโชคชัยอันเดียวกันไหม
เออ
อ๋อแยกโชคชัย
กระโทกกับโชคชัยมันคือที่เดียวกันใช่ไหม
เพิ่งรู้วันนี้เมื่อกี้เลย
เดี๋ยวเนาะ
กระโทกโชคชัย
07อีกแล้ว
อ๋อ
70วันนี้จะมี0อีกใช่ไหม
รถที่อ๋อ
อายุ70แล้วเหรอ อ๋อ
<laughs>
จะโดน
ใกล้แล้วไปกินอะไรกัน เพิ่งตื่น6 โมงเช้า พี่บิ๊กนี่มันเที่ยงแล้ว
582
นี่มันเที่ยงแล้วมากินส้มตำ
658/2
กลับมาเมื่อไหร่บอกด้วยเพราะว่าหนูอาจจะได้ไปอยู่แถว
ซื้อ 582
แถวแถวใกล้ๆพี่แหละ ถ้ากลับกรุงเทพนะ
เราก็อยู่นี่ตลอ
เออดาวซื้อ582กับ 658
ได้อยู่ฝั่งน้ำฝั่ง
แล้วก็ซื้อ8228ทุกงวด
526เลข 8
<laughs> เสียใจไม่รู้จัก
นะ
เอ้ยปัน
โค้กไหม
คือเข้าแต่ทางในเมืองไงไม่ค่อยแบบมาฝั่งนี้ถ้าไปหาแม่ส้มอ่ะจะไปทางฝั่งนี้แยกกระโทกโชคชัยอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ
แจกอาวุธหน่อย ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวใครอยากกินโค้ก
ยังมีโค้กค่ะ
ครบยัง
แยกกระโทกโชคชัย
ครบแล้ว
ครบยังกว่า
เลิกแล้ว
มีเรื่องมีรับมุก
<laughs>
รอกิน
อย่าลืม52
ตื่นมาก็เจอคนสวยเลย เพิ่งตื่นเหรอคะ มันเที่ยงแล้วเด้อนี่
อะไรวะ
โค้ก โค้กค่ะ
โค้กค่ะโค้กเท่านี้ค่ะ
โค้กค่ะ เอาอะไรขอรับ
อยากกินสองอึกค่ะ ขอโค้กสองอึก
ชิมก่อน
<laughs> คุณจะมาไล่ลูกค้าอย่างนี้ไม่ได้ขอน้ำแข็งก้อนที่เย็นที่สุดนะคะ
อ้อนเอา
ไม่งั้นไม่กิน
ถ้างั้นต้องชิมก่อนแล้วแหละ
มาพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้จะเย็นกว่าวันนี้
<laughs>
ถ้างั้นต้องชิมก่อนแล้วแหละ
ต้องให้ออนเลียทุกคน
ว่าไงก็เนี่ย
อ๋อ
โอ้ยงั้นขอ
ไม่เป็นไรหรอกพี่เอาก้อนไหนก็ได้งั้นนะ
ใครเอาน้ำเปล่า ไอ้เนี่ยเอาแก้วหลอดมาหน่อยรอดแก้วหลอด
เอาอะไร
โค้กค่ะ
เอาไปก่อน
เอาโค้กไปก่อนนะนี่หลอด
ขอบคุณค่ะ
ขายน้ำเปล่าบ้าง
ไม่เอาโค้กเอาโค้กครึ่งหนึ่ง
ตกลงจะเอาโค้กหรือไม่เอาโค้ก
ไม่เอาน้ำเปล่าเอาโค้กครึ่งหนึ่ง
ที่ครูบอกว่า ที่พี่นัดสั่งหักงบใช่ไหม
เอาโค้กครึ่งแก้ว
โอ้ วันหลังก็ได้นะเดี๋ยว
เออโค้กผสมน้ำนะ
ไม่ เอาฟอง
ถูกเรื่องมากฟาดด้วยขวด
อะไรนะ
ใครน้ำเปล่า เอาของ
เขาเอาโค้ก
เกือบไม่ได้รอดไปทำงานแล้ว
แก้วดา
จังหวะพี่เจลเมื่อกี้คือแบบ
ไม่มีขวดใหญ่
ฮะ เออก็ดีนะนี่แหละคนเล็กได้กำไรเยอะกว่า
ช่วงนี้หน้าเนี่ย แพ้แมสเมื่อวานใส่แมสเป็นผื่นผื่นเล็กๆ
อ้อนรู้หลักเป็นตัง
โคกสองอึก
ทำไมครูถึงรู้
เขาบอกว่างั้นกินตอนเย็น
ทำไมครูถึงรู้
โอ้
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ฉันยังไม่รู้เลย
อะไรอะตกข่าวอะไรเอาใหม่อีกรอบ
แล้วเมื่อวานไปนั่งร้านไหนกาแฟ
เมื่อวานไปละมุ
ละมุน
นอยู่30 กันยาค่ะ
อ๋อ
ใช่
โอ้30 กันยาอยู่ในเนี่แหละ
ก็แบบว่า
มันนัดผู้ชาย
ร้านเซ็นทรัล
นัดผู้ชายเมื่อวานไบค์มาดิ
ไปก็ไปร้านเดียวเหรอ
ไบค์มาเซ็นทรัล
ไปร้านเดียวเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็แล้ว
บ่อยเลย อยู่จะเดินถือกลางร่มไปไปไหนเดินหาหน้าร้านกาแฟสิ ไม่ปั่นจักรยานไปวะ
เอาเวลารถมาเราจะได้โดดขึ้นเลยไงพี่ เราคำนวณไว้แล้วเมื่อวานโดดขึ้นจริงๆ
เห็นเดินอยู่ข้างถนน
เออ
พี่กวางไปเก็บเอาข้างทาง
เออก็เห็นไอ้กวางสตาร์ทรถอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็ออกไป ก็เจออ้อนเดินอยู่ข้างถนนเลยเรียกขึ้นรถ
ไม่เขาวหลังไม่ต้องเรียกขับตะเลิดไป ไอ้มันเอาเรียกคิดในใจว่าต้องรับฟิวไม่ใช่
พี่เร็ว
ไม่
เหรอ
น้องเองไงน้องเองไง
ไม่ไม่ ไม่แวะลงแล้วก็น้องๆเอาไป5 บาท
เออ
ก็โชคดีนะ
ก็แรงอยู่
เปิดกระจกไม่ได้ถามนะไปไหนโชคดีนะ
แต่ละคน ขอบคุณพี่ๆมากเลยนะคะ เอ็นดู รีบมาแล้วมาแล้ว
ว้าว
ตำถาด
ทำไมมันดูหลงเหลว
นี่เลย
เอาไม่ส่งเหรอเอ้ยไม่เผ็ดเหรอ
ทำไมมันดู เออลอง
อันนี้เผ็ดกลางค่ะ
นี่เผ็ดนะ
กลางแล้วค่ะ
ทำไมมันดูหลงเหลวมัน
มันทานใหญ่
ไม่ใช่ก็รู้แต่มันของมันควร
แต่ของมันน้อย
มันเอาถาดใหญ่เกิน
เออ
ถาดใหญ่เกินมันต้องถาดน้อยกว่านี้ต้องให้มันเต็ม
ใช่ ใช่
เดี๋ยวทำให้มันเต็มให้ เขี่ยเขี่ย
น้องดาขอดู
มาเลย มาได้เลยมาไว้ดูไลฟ์อีกสวัสดีคิดถึง กินเผื่อด้วยอยากเจอพี่บิงมากๆไม่ได้เจอนานมากๆมากๆมาก
แม่งั้นมันจะกินแต่ผัก
ต้องเจอแล้วแหละต้องกลับแล้วแหละพี่อ่ะ หนูไม่มีทางได้บินไปหาพี่หรอก
อ๋อเหรอพี่เบล
เห็นหญ้าไม่ได้เลยเนาะ
นมถ้วย
เนี่ยลาบหมู
ขอบคุณค่ะ
โอ้
เอาฝั่งนี้อ่ะ
ขนมหวาน
หนมถ้วยไว้ฝั่งนู้นก่อน
เอาไว้ริม
ว่าอยู่ความเดือดดู
กินไปแล้วอ่ะ
หวานเลย
ใครกิน เออเห็นไหม
ของหวานกับของคาว
เอาวะ
ชอบลูกกระเดือกขอบคุณค่ะ
เขาขายเป็นคู่ไหม
ขอบคุณ
มันเป็นปกติ
กินเลยค่ะ
ไม่ เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เป็นคู่ครับเดี๋ยวนี้มัน
เดี๋ยวไปซ้อมท่าเต้นก่อน
กินเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้มันแล้วแต่
พี่ภูเสียใจด้วยพี่ภูเสียใจด้วย
บางร้านมันคิดเป็น
เป็นฝา
ฝา
นี่ไง
ลอง ครึ่งฝาได้หรือเสิร์ฟหน้าแม่
อย่าตีกัน โอ้ยกินอะไรมาหน้าแดง
เมื่อเช้า
หน้าเฮงนี่แหละกูว่า
เมื่อเช้าไปซื้อกาแฟให้รองแบ็คใช่ไหมแม่ถือเอากุญแจไปเปิดแม่ว่าถาม
คืน แมงวันเริ่มมาแล้ว
แล้วกินกาแฟด้วยแห้งเหรอไม่ได้แห้ง
กินข้าวคลุกไหมคะ หรือปกติกินยังไง
ปกติก็
บอสเอา
แยกกันแต่ว่ามันสิอยู่แบบ
ซี่ไหม บอก
แยกกัน
มันจะอยู่ใกล้ๆกัน คุกเนี่ยอ้อนหมายถึงแบบ
แล้วทำไมไม่ขาย
ใช่โคเลโคเลใส่กันแล้วก็
พี่มายาอย่าพิมพ์แบบนี้เดี๋ยวเขาไล่ออกจากร้าน
แล้ว ด้วย ไม่ได้น้ำปลา
กินเลย
เป็นเอ็มที่ว่าเป็นเกาหรือเปล่า
กินเลยครับกินรอ
เป็นไหม
มันร้อน
เขา
เธอก็
ครับ
เป็นที่เขา
ไม่บางคนเป็นข้อเท้าก็มี
ไม่
มันตามข้อไม่ใช่เหรอพวกเกาอ่ะ
โอ้อันนั้นตำ
อยากรู้ว่าเผ็ดไหมเราต้องชิม
เอาเลยครับ
อันนี้ตำละตำซั่ว
อันนี้เผ็ดเผ็ด
โอ้โห
เผ็ด
เออส่งมาแล้ว
อ่ะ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  อ่ะ
พี่แมนเหรอ โอ้
ไม่กล้ากิน
น้องวันกินไปเห็นไหม
เห็นพริกแล้วแบบ
หนูเริ่มไอ้นั่นแล้ว
ๆขอช้อนหน่อยว่า
หนูเริ่มถอยแล้ว
ขอช้อนหน่อย
การดีดู
ปากแดง
อร่อย
เผ็ด
อันนี้ก็เผ็ด
เผ็ด
ไม่ทำแล้วพี่ฟ้า
อือหือ
น้องดา
อือ
ให้น้องดาชิมหน่อยน้องดาชิมไหม
ไม่ได้
อันนี้ผัดหมี่ครับผม
น้ำซั่วเผ็ด
ผัดหมี่
นี่ผัดหมี่เอาผัดหมี่ดีกว่า ซอยผัดหมี่ ผัดหมี่โคราช
ยังไม่ได้กินละอยากให้กินร้านหมี่คั่วป้าอ้อมเลย
อร่อยแล้วนัวดี
จะไปซื้อของต่อที่ไหน ซื้อต่อแมคโคร
กินข้าวก่อน